ฮัลโหล หนึ่ง สอง ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 นาฬิกา 35 นาที เฮาก็ขอกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้า ตี้ได้นิมนต์มาฮับตานนะครับ ประเพณีงานตานก๋วยสลากของปี้น้องคณะศรัทธาวัดแม่พริกเทพนิมิต เฮาก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์องค์เณรได้ไปฉันเพล